สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวนะครับอ่า All New Euro สาม นะครับ กับชุดล็อกฝาท้ายนะครับ ด้วยรีโมทอ่าของเดิมที่ติดจากรถนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ คันนี้นะครับเป็นอ่า All New ตัวเก่านะครับ แต่เราทำระบบฝาล็อกนะครับ ด้วยรีโมทคอนโทรลนะครับ จากรถเดิมนะครับ ก็เรียกง่ายคือตัว Central Lock นะครับนี่ครับดูนะครับ มันจะมีประกอบด้วยชุดมอเตอร์นะครับ ขายึดนะครับ แล้วก็เราต่อระบบสายไฟเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะนี้เป็นตัวล็อกนะครับ นี่ตอนนี้ล็อกอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปิดให้ดูนะครับ อันนี้ประตูสองบานซ้ายขวาก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ผมปิดอยู่นะครับ ผมเปิดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เปิดไว้แล้วนะครับนะครับ กดล็อกนะครับ อันนี้เปิดฝาได้ปกตินะครับ แล้วก็จะปิดนะครับ ล็อกนะครับ เปิดไม่ได้นะครับ ล็อกแล้วนะครับ เดี๋ยวลองมาปิดของจริงให้ดู ลองมาล็อกกันดูนะครับ ฝาท้ายจะไม่สามารถเปิดได้นะครับ ตอนนี้ล็อกอยู่ ล็อกแล้วเรียบร้อยนะครับ กันคนนั่งได้นะครับ แล้วก็กันไฟท้ายหายนะครับสำหรับตัวใหม่ปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบสอง นะครับ ไฟท้ายหายบ่อยมากนะครับก็ตัวนี้ช่วยได้เยอะนะครับ ดูประตูกัน ประตูล็อกนะครับ เปิดไม่ได้นะครับ ฝาท้ายก็เช่นกันนะครับ มันจะล็อกพร้อมกันกับประตูทั้งซ้ายขวานะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวไปปลดล็อกกัน นี่นะครับ ฝาท้ายเปิดได้นะครับ ประตูก็เปิดได้นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ